เปิดฉากมาในโรงเรียนประถมแห่งหนึ่ง ช่วงเวลาพักกลางวัน เหล่าเด็กนักเรียนก็เล่นด้วยกันอย่างสนุกสนาน แต่มีเพียงเด็กลูกครึ่งสองคน ที่ชอบจับสังเกตสิ่งผิดปกติในโรงเรียนอยู่ตลอด พวกเขามีชื่อว่า แจ็คกับเจค ในวันนี้แจ็คกับเจคได้เห็นว่าทางโรงเรียนมีการแนะนำครูคนใหม่ เธอชื่อว่ากุสุมา ลักษณะของเธอเป็นหญิงผู้สูงอายุ การเดินเยื้องย้าง ไม่สุงสิงกับใคร ไม่เข้าสอนในบางคาบ และมักจะถูกครูในสายชั้นเดียวกัน บูลลี่เธออยู่ตลอด เพราะครูกุสุมาเป็นครูที่เข้ามาใหม่ แถมยังมีอายุที่มากอีกด้วย โดยความสงสัยของแจ็คกับเจค พวกเขาจึงมักจะแอบดูครูกุสุมาอยู่ตลอด วันหนึ่ง แจ็คกับเจคได้แอบตามครูกุสุมาไปในตอนกลางวัน ว่าครูกุสุมาไปทานข้าวที่ไหน ซึ่งปรากฏว่าครูกุสุมามักจะไปทานข้าว และแบ่งอาหารให้กับพวกหมาจรจัดภายในโรงเรียน แจ็คกับเจครู้สึกถึงสิ่งผิดปกติ ว่าทำไมครูกุสุมาไม่ไปทานข้าวกับคุณครูคนอื่น จึงได้คอยจับสังเกตครูกุสุมาในทุกๆวัน วันต่อมาพวกเขาได้กลับมาแอบดูครูกุสุมาอีกเช่นเคย แต่ครั้งนี้แจ็คสังเกตเห็นว่ามีหมาจรจัดหายไปตัวหนึ่ง แต่เจคก็ได้บอกกับแจ็คว่ามันคงไปอยู่ที่อื่น ไม่ก็อาจจะโดนรถเหยียบไปแล้วก็ได้ และอีกอย่างหมาจรจัดมีตั้งหลายตัว แจ็คจะจำได้อย่างไรว่าหมาตัวไหนอยู่หรือหมาตัวไหนหาย แจ็คกับเจคพูดคุยกันสักพัก ก่อนที่จะมีคนมายืนอยู่ตรงหน้าของพวกเขา ซึ่งก็คือครูกุสุมานั่นเอง แจ็คกับเจคตกใจ จึงกล่าวขอโทษแล้ววิ่งหนีไป หลายวันต่อมา เจคจึงเสนอกับแจ็คว่าให้เปลี่ยนเวลาเป็นการสังเกตครูกุสุมาในตอนเช้าแทน โดยทุกๆเช้า แจ็คกับเจคจะไปดูที่รถมอเตอร์ไซค์สีแดงของครูกุสุมาอยู่ตลอด แต่ในวันนี้แจ็คสังเกตเห็นว่ามีเนื้ออะไรบางอย่างติดอยู่ที่เบาะรถ เจคจึงพูดติดตลกไปว่าคงจะเป็นเนื้อของพวกหมาจรจัดเพื่อนครูกุสุมา พูดคุยกันไปมา ครูกุสุมาก็เดินมาต่อว่าแจ็คกับเจคว่าอย่ามาอยู่ใกล้รถของเธอ ทำให้แจ็คกับเจคสงสัยในตัวครูกุสุมามากขึ้น เย็นวันนั้นเอง เจคเห็นว่าถ้าหากมาในตอนเช้าอีก ครูกุสุมาจับได้อีกครั้งแน่นอน เจคจึงเสนอให้มาแอบดูครูกุสุมาในตอนเย็น หลังจากที่ทุกคนกลับบ้านไปแล้ว ซึ่งเย็นวันนั้นเอง เจคกับแจ็คก็ไม่พบอะไรที่ผิดปกติ จึงคิดไปว่าพวกเขาอาจจะคิดมากกันไปเอง เวลาผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ ขณะที่แจ็คกับเจคกำลังลงมาทานข้าว แต่ด้วยความที่ทั้งสองคนนั้นชอบไปเล่นอะไรกันก่อน จึงทำให้กับข้าวกลางวันวันนั้นหมดไปแล้ว ครูกุสุมาที่เห็นว่าทั้งสองคนยังไม่ทานข้าว จึงนำข้าวกล่องของตนเองให้ทั้งสองคนทาน ซึ่งภายในข้าวกล่องนั้นคือผัดกระเพราที่ทั้งคู่รู้สึกว่ากลิ่นค่อนข้างที่จะเหม็นสาบ แต่ด้วยความที่ทั้งสองคนหิวจึงกินกันอย่างไม่ได้สนใจ ซึ่งในขณะที่แจ็คกับเจ๊กินอยู่นั้น คุณครูท่านอื่นก็เดินมาแล้วบูลลี่ครูกุสุมาว่า อาหารที่ครูกุสุมาทำให้กับพวกเธอกินในทุกๆวันนั้น รสชาติเหมือนเนื้อหมา แล้วก็ขำใส่ครูกุสุมากัน รวมถึงแจ็คกับเจ๊ก็เช่นกัน ทั้งคู่กินผัดกระเพราครูกุสุมาไป แล้วก็ขำไป ตกเย็นวันนั้นหลังเลิกเรียน ในขณะที่แจ็คกับเจคกำลังเล่นซ่อนแอบกันอยู่สองคนนั้น เจคก็ได้สังเกตเห็นว่าครูกุสุมาเดินอยู่กับหมาสองตัวไปทางด้านหลังของโรงเรียนที่เป็นป่ารก แจ็คกับเจคจึงตามไปดู และพบว่าภายในป่ารกนั้นมีพื้นที่เล็กๆที่มีกลิ่นเหม็นเน่ามากเสียจนทั้งสองคนสงสัยว่าทำไมทั้งสองคนนี้ไม่เคยรู้หรือเห็นกันมาก่อน ทั้งคู่ตั้งใจดูครูกุสุมาเล่นกับหมา แต่พอผ่านไปสักพัก ครูกุสุมาก็ได้พาสุนัขเหล่านั้น กลับดาวหมากันทั้งหมด ทั้งคู่ตกใจมากและไม่สามารถออกเสียงออกมาได้ และเห็นว่าครูกุสุมานั้นทำผัดกระเพราเนื้อหมาอยู่ และใส่ในกล่องเดียวกันกับกล่องที่พวกเขาและพวกคุณครูนั้นทานกันเข้าไป เมื่อย้อนกลับไปสองปีก่อน ได้มีข่าวออกมาว่ามีหญิงสูงวัยคนหนึ่ง เธอรับราชการครู เธอมักจะนำข้าวกล่องแจกเหล่าคุณครูที่ชอบบูลลี่เธอในโรงเรียนทุกวัน จนเธอถูกจับได้ว่าอาหารที่เธอทำมานั้นเป็นเนื้อของสุนัข เธอจึงได้หลบหนีมาและเปลี่ยนชื่อตนเองว่ากุสุมา เพื่อดัดนิสัยพวกชอบบูลลี่ให้จดจำรสชาติเนื้อหมาไปตลอดกาล ก็จบไปแล้วกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ รู้สึกไงกับเรื่องราวนี้ก็สามารถคอมเมนต์ติชมหรือเสนอเรื่องราวเข้ามาได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมไปก่อนนะครับ